แต่นี้ต่อเด็กต้องอดทนรอเด็กต้องนิมนต์ <laughs> รอเด็กต้องนิมนต์ รอเด็กต้องอดทน
โอ้ยโอ
โอ้ยมีอะไรอ่ะลูก
้ย
อะไรอยู่ในนั้นโอ้หัวใจใครเอาส่งหัวใจให้หนูนั่น ขอบคุณค่ะ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยไปขอดาวหรือยังขอดาวหรือยัง
โอ้
โอ้ยขอดาวปากเว่อร์เลยไหม
ย
ขอดาวเอาวันนี้พี่ น้องเพชรไม่ขอดาวเลย น้องเพชรอ่ะมาแล้วมาแล้วนั่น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 หมีเอาหัวใส่เอาหัวใส่ เอามีไหมเอาหายไปแล้ว หาย เดี๋ยวยายจะบอกอีกทีนึง หนูขอสิหนูขอดาวก่อนถึงจะได้
โอ้ย
โอ
โอ้
ย
ย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใส่ท้องดูสิ ใส่ท้องดูสิ ลูกบอลใส่ท้องสิ โอ้ใหญ่เกินไป อุ้ย
ไม่ไป
หนูต้องยืนขึ้นก่อนถึงจะทำได้หนูต้องยืนขึ้นก่อน
ไม่ ไป
หนูต้องยืนขึ้นอะไรหาอะไรลูก หาอะไรคะพี่พลอย เอามาใส่ยายใส่ให้ มา เอามีอีกลูกหนึ่ง ลูกหนึ่งอยู่ไหนนะ ลูกหนึ่งอยู่ไหนนู่นไงนู่นไงนู่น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 หนูเดินไปเอาไป หนูเดินไปเอาเด้อ เดินเดินไปเอาเลยไป เดิน ว้ายกว้างมากเลย อุ้ยนั่นเห็นไหม เห็นไหม มา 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 ที่ไหนอ่ะลูก เอามาแม่ เอามาเด้อ มะ มะ อ๋อ เอาสีเหลือง มะ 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 ยิมนาสติกยิมนาสติก ยิมนาสติกเขาเล่นอย่างเงี้ย
เอา
ไห โอ้ยเนาะได้ต่ำค้นก็เอา ดึงผมหน่อยค่อย เก็บ มายายยัดใส่เสื้อให้มีท้องเหรอมาหนูท้องทำยังไง หนูท้องทำยังไงฮึบ ยายใส่ให้นะ เดี๋ยวยายใส่ให้มา ยัดใส่ ท้อง ว้า ว้า มาของยายยายใส่ เอ้ยบอย เพชร เอายายทำแล้วแหม มาแม่ ช่วยด้วย ช่วยด้วย มานี่มานี่ดูยายทำเลยเลย มานี่มา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยคนมันกำลังใกล้ตาย เอา ไม่มีใครเล่นด้วย เอา
ปล่อย <laughs> เราเล่นไม่แงก
พี่พลอยดูนี่ น้องเพชร น้องเพชรช่วยยายหน่อย ได้ปวดท้อง ช่วยด้วย ช่วยด้วยยายจะออกลูกแล้ว ช่วยด้วย อ่ะ ไม่มีใครช่วยยายเลย ดูอะไรขนาดนี้หนอ ดูอะไรขนาดนี้หนอ
ด้วย
ด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยพายาย อย่ามันจะแตก พรุ่งนี้หนูจะเป็นสาว ดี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 แม่ไปฮอดไสแล้วเนาะแม่กับอีพ่อเนี่ย จักชั่วโมงละเรียนฮอดบ่มัน4-5 ทุ่ม เล่นสกลมื้อนี้อีแม่ แม่ไปเล่นสกลเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ใดอยู่ใกล้สกลก็ไปหาแม่กับอีพ่อเด้อ ป้ากะอัด นอนขามคืนเลยกัน
บ่ได้นอนเด้
เนาะ
อืม คือเฮาเห็นบ่ นอนนอนมันนอนเท่าไหร่มันนั่น แบบมันเมียบ่ล่ะมันนอนนอนสิลูกจังซี่ก็ อยากนอนสิลูกสิอยากนอน
อันนั้นเป็นหน้าที่เขาต้องลุกเนาะแต่ละมื้อเนาะ
อืมอันนี้มันบัดนี้มันสร้างไปนอนแม่นบ่
ทั้งขับรถพร้อมบ่อยากกวนเลยให้นอนอิ่มๆเลย
บัดนี้มันก็เงียบแม่นบ่บ่มีผู้ใดไปรบกวน
อืม ชาร์จแบตเต็มๆว้าย แม่ขึ้นมาก็ลงมือลงเว้นไปซะแล้วนี่
อืม ได้พักผ่อนซะแล้วบัดนี้
นอน โอ้ย มือเสียยาย เฮ้ย โย่ หมาหน่อย สาวพลอย สาวเพชร หนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจหวั่น ฝากรำพัน ถึงเพชรบุรี พบกัน ปีไกล พบกันหรือคบกันนอนพบกันไม่ใช่เหรอ พบกัน ปีไกล ก็เมืองเพชรนั้นใกล้ ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบกี่ปี ที่รอเช้า เย็น มีหนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักไม่มุ่ง ไม่หวังเว้น น้องยัง กล้ำกลืนฝืนใจ คม ปวดระทม แสน ทรมาน มองยอด เขา วัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า เออ เออ มอง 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 โอ้ยผู้ใดจะมาเป็นตาช้างถึงแอะลูกสาวผู้ใด พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ โอ้ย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 ดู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 ไม่ค่อยหอมนะพี่น้อง <laughs> เขาก็เลย ไอ้ ถ้าข่อยอยู่น้ำเสมอข่อยก็ขั้นแขวมิจะห้อยแขวน้องมื่อนี่ <laughs> ค่ะ กันมา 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 กันแขวกันมา กันมากันมา กันมากันมา กันเขียวกันเขียว พูดเจอจริงจริงเจอจริงดิงเจอจริงดิง ถิงดิงโจถิงดิง ถิงดิงโจถิงดิง ถิงถิงโจดิงเออดิงเอา เอา ไว้มาขี้บัดนี้ โอ้ ไว้มาขี้หลังมานี่ ไปอย่าสร้างไปได้บ่นี่ สร้างไปได้บ่นี่ จับดีนะ สร้างไปได้บ่นี่เฮ้อ ไอ้หนุ่มสกล เป็นคนรูปหล่อ มันทนอสาวสกลนคร เห็นนั่นสิออกสรุป โอ้ยอย่าเห็นนั่นสั่นผมสิขาด โคตรจังสิ งากัดอีกแล้ว
แมวแมว แมวแมวแมว
มาแมวแมวอะไรนี่ แมวเหรอลูกไหนยายดูสิ Are you ready?